เวลาที่เพื่อนๆได้ก้มลงกราบพระรูปไหนหรือว่าหลวงพี่หลวงพ่อแล้วก็ตามเนี่ย เพื่อนๆก็คงจะไม่คิดกันหรอกใช่ไหมครับว่าพระรูปนั้นเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ดีอะไรกัน เนื่องจากว่าอาชีพพระนะครับก็เป็นอาชีพที่แบบต้องดำเนินอยู่ในความดีกันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วใช่ไหมฮะหากแต่ว่าเราก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าพระทุกรูปที่เขาได้เข้ารีตไปเป็นสาวกของศาสนาเนี่ยเขาก็มีพื้นฐานมาจากปุถุชนธรรมดาเหมือนกับเราทั่วไปเนี่ยแหละครับที่ก็ได้มีทั้งความรักโลภโกรธหลงและเขาก็ยังสามารถทำบาปอะไรได้แบบมนุษย์เราธรรมดานี่แหละซึ่งบางทีไอ้บาปที่พวกเขาทำนะครับมันก็มากมายถึงการฆ่าคนเลยทีเดียวครับอย่างเช่นเรื่องราวของพระรูปนี้นะครับที่เขาเนี่ยได้ใช้ความดีของตัวพระนะครับมาเป็นตัวล่อให้เหยื่อเนี่ยเข้ามาหาเขาหลังจากนั้นก็เฉือนเหยื่อแล้วเฉือนเหยื่ออีกราวกับว่าเหยื่อเหล่านั้นนะครับเป็นผักเป็นปลากันเลยทีเดียวซึ่งพระรูปนี้นะครับเขาได้ฉายาว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องคนแรกของฟิลิปปินส์กันด้วยนะครับนอกจากนั้นเองก็ยังได้ควบฉายาการเป็นฆาตกรพระคนแรกของฟิลิปปินส์ด้วยนะครับผมว่าแต่ว่าท่านสาธุคุณเจ้าองค์นี้ทำไมอยู่ๆถึงได้ลุกขึ้นมาฆ่าคนเป็นผักเป็นปลาแบบนี้แล้วท่านเนี่ยได้มีปมอะไรในจิตใจอย่างนั้นหรือเราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับรายการที่มักจะนำเอาเรื่องราวแปลกๆแล้วก็ dark ๆจังไรจากรอบโลกมาเล่าให้ฟังกันนะครับดังนั้นเองถ้าใครชอบเรื่องราวแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามเราเอาไว้ได้นะครับผมหรือว่าจะแวะมาแทบทุกวันเวลา 2 ทุ่มก็ได้เนอะที่ถ้าคนไหนแอดมาสายหน่อยเนี่ยก็เมาช็อกโกแลตนะครับไม่มีอะไรหรอกโดยเรื่องราวในวันนี้เนี่ยแอดก็จะต้องขอพาเพื่อนๆนะครับย้อนกลับไปไกลถึงในยุคประมาณปี 1800 ต้นๆที่ประเทศฟิลิปปินส์กันเลยครับหรือถ้าจะเทียบให้เห็นภาพกับยุคของเราก็ประมาณยุคของช่วงรัชกาลที่2นะฮะที่สภาพบ้านเมืองของฟิลิปปินส์ในตอนนั้นเนี่ยเขาก็จะตกเป็นเมืองขึ้นของพวกสเปนไปเรียบร้อยแล้วเนื่องจากว่าฟิลิปปินส์นะครับก็เป็นประเทศที่มีความอุดมสมบูรณ์มีความเป็นเกาะในเขตร้อนอะไรเงี้ยเหมาะสำหรับการที่พวกฝรั่งมังค่านะครับก็จะมากอบโกยผลประโยชน์ไปว่างั้นเถอะซึ่งฝรั่งนะครับเขาก็ได้ทำอย่างที่ฝรั่งเขาทำกันแทบทุกครั้งเลยแหละก็คือพอเข้าไปที่ประเทศไหนนะเขาก็จะนำเอาเรื่องราวพระเจ้าของพวกเขานะครับไปเผยแพร่กันเพื่อไปล้างสมองคนท้องถิ่นเนี่ยให้ได้อยู่ใต้อำนาจบังคับบัญชาการของศาสนาจักรเขานะไม่ใช่เพื่อจะให้คนเหล่านั้นเนี่ยได้พ้นจากผลบาปทั้งปวงแล้วก็ได้ไปเจอกับพระเจ้าในวันสุดท้ายนะครับผมซึ่งการเอาศาสนาเข้าไปครั้งนี้ของพวกสเปนเนี่ยก็ทำได้ดีด้วยครับคือทำจนกระทั่งประเทศฟิลิปปินส์ในวันนี้นะเป็นประเทศเดียวในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะที่ได้มีคนส่วนใหญ่ของประเทศนะครับนับถือเป็นศาสนาคริสต์โรมันนิกายคาทอลิกกันหมดเลยครับซึ่งไอยุคแรกๆที่สเปนเขาได้เข้าไปปกครองฟิลิปปินส์นะเขาก็จะใช้วิธีการส่งพระฝรั่งเข้าไปนะครับไปเป็น head หลักๆในการคุมสาขาต่างๆของพวกคนเหล่านั้นจนกระทั่งมันมาถึงพระรูปหนึ่งครับที่ท่านเนี่ยได้เป็นชาวฟิลิปปินส์มาตั้งแต่โดยกำเนิด นั่นก็คือสาธุคุณเจ้าเซเวริโนหรือแอดขอเรียกสั้นๆว่าพระเซเวก็แล้วกันนะครับคือแบบถ้าจะให้พูดสาธุคุณเจ้าเซเวริโนเซเวริโนตอนนี้ลิ้นพันกันหมดแน่ๆเลย เอาเป็นว่าโดยประวัติคร่าวๆของพระเซเวรูปนี้นะครับมันก็ไม่มีใครรู้กันอย่างแน่นอนนะครับว่าเขาได้กำเนิดมาจากไหนมีปูมหลังเป็นยังไงคือรู้แค่ว่าท่านน่ะเป็นพระที่มาจากเมืองมากาเบเบปัมปังกา สาบานได้นะว่านี่มันเป็นชื่อเมืองจริงๆซึ่งไอเมืองดังกล่าวนี้นะครับมันก็จะเป็นเมืองที่อยู่ไม่ห่างไกลมากจากกรุงมะนิลาหรือว่าเมืองหลวงของฟิลิปปินส์ในปัจจุบันนะครับผมซึ่งสาเหตุที่พระรูปนี้ท่านอยู่ๆเป็นที่รู้จักกันได้เนี่ยก็เนื่องจากว่าท่านนะครับเป็นพระที่มีความฉลาดแล้วก็ได้จบการศึกษามาจากสถาบันที่ดีครับจนสามารถถีบตัวเองขึ้นมากลายเป็นพระชั้นสูงคนแรกในโซนนั้นได้ที่เป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับซึ่งก็ยังได้รับการรองรับมาจากพวกทางศาสนจักรโรมันคาทอลิกอะไรในยุโรปอีกที่เรื่องนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่เรื่องที่ธรรมดาเลยในยุคนั้นนะครับเนื่องจากว่ามันจะมีพวกการเมืองต่างๆในหมู่พระนะครับที่เขาจะพยายามให้พวกพระฟิลิปปินส์เนี่ยได้ขึ้นมามีตำแหน่งเหนือพระฝรั่งอะไรแบบนั้นกันซึ่งนั่นเองแหละครับพอพระเซเวองค์นี้เนี่ยได้มามีอำนาจบาตรใหญ่ประจำในเมืองโซนนั้นแล้วนะครับคนในเมืองเนี่ยก็รู้สึกดีใจมากครับคือมันเหมือนกับจะเป็นการประกาศแนวสัญลักษณ์กลายๆว่าพวกฟิลิปปินส์อย่างเราเองเนี่ยถ้าจะทำอะไรก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกันแฮชแท็กนโยบายนี้คุ้นๆนะเพราะว่าพระเซเวท่านนี้นะครับแกสามารถสอบปริญญาธรรมของพระฝรั่งได้นอกจากนั้นเนี่ยพระเซเวรูปนี้นะครับท่านก็ยังเป็นพระเพียงแค่ไม่กี่คนที่สามารถอ่านแล้วก็เขียนหนังสือได้ครับที่นั่นเองก็ยิ่งทำให้คนฟิลิปปินส์ในเมืองแถบนั้นเนี่ยรู้สึกดีใจกันมากเลยครับว่าแบบเมืองของเขาเนี่ยได้รับแพ็กเกจคู่จากพระเจ้าที่เป็นทั้งพระแล้วก็นักปราชญ์มาปกครองดูแลพวกเขาเลยจนกระทั่งคนในเมืองตอนนั้นนะครับเขามองว่าโอ้เมืองของเราเนี่ยมันจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่อะไรอย่างแน่นอนเลยจนทำให้เมืองของเราได้มีชื่อเสียงดังกระฉ่อนไปเลยจนกลายเป็นประวัติศาสตร์อย่างแน่นอนซึ่ง มันก็เป็นอย่างนั้นจริงนะครับหากแต่ว่าเป็นประวัติศาสตร์ในแง่ลบครับเพราะว่าเมื่อหลังจากที่ท่านสาธุคุณเจ้าเซเวริโนเนี่ยนะครับแกได้เข้ามามีตำแหน่งเป็นพระชั้นใหญ่ของเมืองนี้แล้วเนี่ย มันก็ได้เริ่มมีเรื่องราวของการฆาตกรรมแปลกๆได้เกิดขึ้นมาในเมืองกันอย่างมากมายเลยครับอย่างเช่นว่าอยู่ๆในตอนกลางคืนนะครับมันก็มักจะมีเสียงโหยหวนไม่ว่าจะจากหนุ่มจากสาวนะครับออกมาจากในป่าอย่างเยอะแยะเลยแบบว้าว อะไรอย่างนี้นะฮะที่เมื่อรุ่งเช้ามาถึงเนี่ยผู้คนนะครับก็ไปพบกับซากของคนเหล่านั้นแหละฮะกลายเป็นอสุภะที่ไร้วิญญาณแล้วด้วยซึ่งอสุภะบางร่างนี้นะครับก็แบบโดนกระทำชำเราที่เละขนาดว่า แอดไม่สามารถจะเอามาพูดกันณที่นี้ได้เลยแหละครับเพราะว่าพ่อใหญ่แกเนี่ยบอบางฮะพูดเรื่องอะไรแบบนี้ไม่ได้แอะเหลืองให้หมดเลยหรือหากไม่มีการเจอศพของผู้คนในตอนเช้านะครับมันก็จะเป็นเรื่องของพวกคนในหมู่บ้านที่อยู่ก็หายไปอย่างปริศนาครับหายไปคนสองคนที่บางทีญาติๆในครอบครัวนี่ก็หายตามๆกันไปเลยนะครับซึ่งเรื่องที่น่าแปลกก็คือก่อนที่คนเหล่านั้นเขาจะหายไปบางทีเนี่ยก็จะมีการบอกกับญาติๆส่วนใหญ่ด้วยว่าเดี๋ยวเนี่ยก็จะไปที่โบสถ์ของเมืองไปขอพระพรพระเจ้าอะไรกันหน่อยหลังจากนั้นก็ไม่กลับมาอีกเลยครับคือเงียบแล้วก็ไม่ได้มีร่องรอยอะไรได้ผุดโผล่มาอีกเลยครับจนกระทั่งเวลาเนี่ยมันก็ได้ดำเนินไปกว่า10ปีกันเลยทีเดียวนะที่ว่ากันว่ามันมีเคสคนตายนะครับเยอะไปมากถึงหลัก60คนกันเลยทีเดียวซึ่งชาวบ้านในตอนนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่ามันเป็นเคสอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าแล้วแน่นอนครับว่าชาวบ้านเนี่ยก็ไม่ได้สงสัยอะไรในตัวพระเซเวเลยหากแต่ว่าเขาไปมองว่าไอคนผู้โชคร้ายเหล่านั้นเนี่ยก็อาจจะโชคซวยไปโดนสัตว์ป่าตะปบหรือว่าจกไส้จกพุงไปกันแทนอย่างนี้หรือเปล่าก็คือมันเป็นเรื่องคลาสสิกของเมืองที่อยู่ใกล้ๆพวกป่าเขาอะไรแบบนั้นนะ หรือว่าไอรายที่มีการตายแบบแปลกๆแบบมองไม่ออกว่ามันเป็นสัตว์มาฆ่านะครับพวกเขาก็จะมองว่าอ๋อมันจะเป็นการตายที่เกิดจากพวกผีบ้านผีเฮือนผีป่าอะไรแบบนี้หรือเปล่าคือมันเป็นเรื่องราวของพวกความเชื่อศาสนาอะไรกันไปนะฮะ และนั่นแหละครับพอผู้คนต่างๆเริ่มเห็นว่ามีคนในหมู่บ้านได้ล้มหายตายจากกันไปเยอะเนื่องจากอาจจะเป็นฝีมือของผีนะครับ คนในหมู่บ้านเนี่ยก็ยิ่งแห่เข้าไปหาพระเซเวผู้นี้กันมากขึ้นเลยครับที่พอหาไปหามาปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าไอ้คนที่เดินเข้าไปหาพระนะครับมันก็หายตามๆกันไปแทนคืออันนี้เนี่ยแอดก็สงสัยเหมือนกันว่าคนยุคนั้นเขาจะไม่ได้เอะใจเลยเหรอว่าทำไมพอยิ่งเดินไปหาพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยคนเหล่านั้นกลับยิ่งตายมากขึ้นนะครับแต่ว่าด้วยเหตุที่ข้อมูลของเรื่องนี้เนี่ยมันน้อยมากเลยนะครับแล้วประเด็นคือแอดก็อ่านภาษาฟิลิปปินส์ไม่ออกด้วยฮะคือข้อมูลที่เราได้ต่างๆมาเนี่ยมันก็จะมาจากพวกที่เขาแปลมาเป็นภาษาฝรั่งอีกทีนะก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชาวบ้านในตอนนั้นเนี่ยแกมีความคิดยังไงนะครับผมที่เรื่องเนี่ยมันก็จะตัดมาอีกทีเลยเมื่อครั้นที่พระเซเวซึ่งได้ครองโบสถ์ในเมืองนั้นมากว่า10ปีนะครับอยู่ๆเนี่ยท่านก็ได้เกิดล้มป่วยลงซึ่งก็เป็นอาการล้มป่วยแบบหนักลุกไม่ขึ้นเลยนะฮะจนกระทั่งว่าเขาจำเป็นต้องมีการส่งพระจากอีกที่หนึ่งนะมาดูแลอาการของสาธุคุณเจ้าเซเวริโนท่านนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันเป็นการกลั่นแกล้งจากสวรรค์หรือว่าเป็นกรรมอะไรที่มาตามสนองหรือเปล่านะครับเพราะเหมือนกับว่าในขณะที่พระผู้ช่วยกำลังดูแลพระเซเวอยู่นะครับพระเซเวเนี่ยก็ได้เรียกให้พระผู้ช่วยรูปนั้นเนี่ยมาช่วยท่านหน่อยเรื่องนึงก็คือขอให้ไปหยิบของอะไรบางอย่างของพระเซเวที่อยู่ในห้องใต้ดินของโบสถ์นะครับขึ้นมาให้หน่อยที่ก่อนจะไปเนี่ยพระเซเวก็แบบกระตุกพระผู้ช่วยมาด้วยแล้วก็บอกว่าอย่าลืมไปซื้อสติกเกอร์ลาย FNDiary ด้วยนะ โอ้แล้วตอนนี้เนี่ย FNDiary เขาก็มีทั้งเสื้อทั้งผ้าเช็ดตัวลายเฟี้ยวคุงขายแล้วน่ารักมากเลย ลิงก์อยู่ด้านล่างถ้าหากใครสนใจนะเด้อตอนนี้ไปหยิบของในห้องใต้ดินให้ข้าได้ละซึ่งนั่นแหละครับเมื่อพระผู้ช่วยได้ลงมายังห้องใต้ดินของพระเซเวริโนท่านนั้นนะครับ พระผู้ช่วยเนี่ยก็เกิดอาการแบบ คันมือคันไม้อยากจะเผือกเผือกเรื่องส่วนตัวของพระเซเวริโนหน่อยนะครับอารมณ์เหมือนกับแบบเวลาที่เราไปเยี่ยมบ้านเพื่อนใครสักคนหนึ่งแล้วอยากจะเผือกว่าไอ้ตรงมุมนั้นของบ้านเพื่อนนั้นเนี่ยมันมีของอะไรอยู่นั่นแหละครับซึ่งนั่นแหละมันก็ทำให้พระผู้ช่วยรูปนั้นนะครับท่านก็ได้ไปเจอกับห้องลับใต้ดินอันหนึ่งของโบสถ์ขึ้นมาเลยซึ่งข้างในห้องลับมันนั้นนะครับมันก็จะมีอาวุธที่ถูกวางเรียงรายอยู่มากมายไม่ว่าจะเป็นทั้งขวานทั้งมีดทั้งอะไรคมๆนะครับอยู่เรียงกันแบบแทบเป็นคลังอาวุธเลยล่ะครับคือแบบทำไมกันล่ะในสถานที่ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นบ้านแห่งพระเจ้าแบบนี้เนี่ยมันต้องมีอาวุธอย่างนี้มาสะสมอยู่ด้วยแล้วอาวุธแต่ละอันเนี่ยนะครับก็คือเปื้อนน้ำแดงกันมาทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งเมื่อพระผู้ช่วยได้เห็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็แบบถึงกับอึ้งไปสักพักครับท่านก็เลยได้ถอยหลังไปชนกับตู้ตู้หนึ่งตึ้งก่อนที่จะเปิดตู้อันนั้นมาแล้วก็พบว่าในตู้นั้นนะครับมันมีพวกของใช้ของชาวบ้านที่ได้หายตัวไปหรือว่าเคยถูกฆ่านะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเสื้อผ้าเครื่องประดับเพชรพลอยนิลจินดาอะไรเนี่ยอยู่ในนั้นกันหมดเลยครับคือแบบทำไมกันล่ะไอ้ของเหล่านี้ถึงได้มาอยู่ภายใต้โบสถ์กันได้นะครับพระผู้ช่วยรูปนั้นเนี่ยก็เลยได้ประติดประต่อเรื่องราวทั้งหมดเลยจนกระทั่งเขาถึงบางอ้อครับว่าอ๋อไอ้การที่ผู้คนต่างๆในหมู่บ้านได้ตายไปอย่างปริศนานี่มันต้องเป็นฝีมือของพระเซเวผู้นี้นั่นเองที่ได้ลงมือทำการอุบาทกับชาวบ้านนะครับที่เมื่อคิดได้ดังนั้นแหละครับอีพระผู้ช่วยดังกล่าวนี้เนี่ยก็ได้แอบหนีพระเซเวออกไปตอนช่วงค่ำคืนเลยแล้วก็นำเรื่องนี้นะครับไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่บ้านเจ้าหน้าที่เมืองให้ทราบครับจนกระทั่งพระเซเวเนี่ยก็ได้มาถูกรวบตัวไปในที่สุดนะครับแล้วก็ส่งท่านไปดำเนินคดีอะไรกันอย่างทันควันเลยซึ่งพอถึงในช่วงนี้เองเนี่ยทุกๆคนก็คงจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าแล้วทำไมล่ะอยู่ๆพระเซเวรูปนี้เนี่ยท่านถึงต้องลุกขึ้นมาก่อเรื่องโหดๆแบบนี้ด้วยเพราะว่าจากประวัติเบื้องหลังท่านน่ะก็เป็นคนที่มีการศึกษาดีแล้วก็มักจะเทศนาสั่งสอนช่วยเหลืออะไรคนกันตลอดเลยไม่ใช่เหรอ นั่นก็เพราะว่าคนในเมืองนะครับเขาไม่ได้ทราบถึงปัญหาหนึ่งที่พระเซเวริโนผู้นี้เนี่ยท่านได้มีมากับพระมารดาของท่านตลอดเลยครับที่บางสื่อซึ่งแอดไปหามานะเขาก็บอกว่าพระรูปนี้เนี่ยแกจะเป็นคนที่ไม่ถูกกับแม่มาตั้งแต่เล็กนะครับคือโดนแม่ทำร้ายแล้วก็กดดันมาตั้งแต่เด็กนะครับซึ่งไอการที่เขาได้สอบเรียนทำเป็นพระอะไรเก่งๆได้เนี่ยก็เนื่องจากว่าถูกแม่เนี่ยได้บีบบังคับยันมาตั้งแต่เล็กเนี่ยแหละจนกระทั่งไอความกดดันนี้นะครับก็อาจจะทำให้ตัวพระนี้เนี่ยกลายเป็นคนที่เพี้ยนเป็นคนโรคจิตไปครับแล้วก็ไอความเพี้ยนเหล่านี้เนี่ยมันก็เลยได้ทำให้พระรูปนี้นะครับแกจำเป็นจะต้องทำอะไรทุกอย่างเพื่อแม่เพื่อแม่มาโดยตลอดเลยหรือว่าในบางสื่อนะครับก็บอกว่าพระรูปนี้เนี่ยท่านจะเป็นคนที่มีความรักต่อแม่ท่านมากครับ คือแกเนี่ยไม่อยากให้แม่ของท่านจากไปเพราะว่าในเวลาต่อมาเหมือนกับก็มีเรื่องนึงมาเกิดขึ้นกับแม่ของพระรูปนี้เหมือนกันก็คืออยู่ๆเนี่ยคุณแม่นะครับก็มีอาการป่วยฮะคือเพ้อแล้วก็ละเมออาละวาดขึ้นมาซึ่งเขาก็มีข่าวลือนะครับว่าคุณแม่ของท่านเนี่ยอาจจะโดนผีเข้าหรือว่าโดนปอบสิงอะไรแบบนี้ซึ่งวิธีการที่จะทำให้แม่ของพระท่านได้กลับมาเป็นปกติเนี่ยหรืออย่างน้อยก็มีชีวิตอยู่ต่อไปได้นะครับก็คือการที่พระเซเวริโนรูปนี้เนี่ยแกจำเป็นจะต้องไปหาชีวิตคนต่างๆนะครับมาสังเวยกับพวกผีสงผีสางอะไรเพื่อที่จะช่วยยืดต่ออายุกับคุณแม่ของท่านต่อไปนะครับซึ่งด้วยความคิดที่มันป่วงป่วงป่วยๆแบบนี้เองแหละครับก็เลยทำให้ในเวลาต่อมาเนี่ยพระเซเวริโนนะครับก็เริ่มใช้ความเป็นพระของท่านเนี่ยแหละลวงคนมาจากในเมืองบ้างไปยังป่าไปยังโบสถ์เพื่อไปจ้วงเขาเอานะครับหลังจากนั้นก็ว่ากันว่าเขาจะเก็บของจากบุคคลเหล่านั้นมาทำพิธีบูชาซาตานอะไรก็ว่ากันไปนะครับจนกระทั่งพระรูปนี้เนี่ยได้ถูกขนานนามว่าเป็นทั้งพระแล้วก็เป็นฆาตกรต่อเนื่องคนแรกของฟิลิปปินส์กันเลยทีเดียวนะครับซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ไม่ได้น่ายกย่องแล้วก็บ้ามากเลยนะแต่ทว่าไอ้เรื่องที่บ้าไปมากกว่านั้นก็คือไอ้เรื่องราวทั้งหมดที่แอดได้เล่ามานี้เนี่ยมันอาจจะเป็นการใส่ร้ายพระรูปนี้จากคนบางกลุ่มก็ได้ครับซึ่งไอ้คนบางกลุ่มที่ว่านี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ใครอื่นหรอกแต่ว่าเป็นพวกศาสนาจักรเองครับที่เขาเนี่ยได้ส่งพวกพระฝรั่งอะไรมาปกครองฟิลิปปินส์อยู่นะครับคือเพื่อนๆยังจำได้ไหมไอ้ตอนแรกที่แอดบอกว่าการที่พระเซเวรูปนี้เขาจะได้ไต่เต้าขึ้นมาสู่การเป็นพระอันยิ่งใหญ่มาครองเมืองนั้นได้เนี่ยเขาจำเป็นจะต้องฝ่าฟันพวกพระฝรั่งอะไรกันมาอย่างเยอะแยะมากมายนะครับเนื่องจากว่ามันมีการเมืองของพระในภายในเนี่ยแหละที่ตอนนั้นเองก็เหมือนกับว่าพระเซเวริโนท่านนะครับก็ได้พยายามอย่างมากเลยไป fight กับพวกฝรั่งจนกระทั่งในที่สุดท่านก็มารับตำแหน่งพระยิ่งใหญ่สูงสุดในเมืองแห่งนั้นได้ครับ หากแต่ว่าผลประโยชน์มันก็ไม่เข้าใครออกใครนะครับเพราะว่าพอพระเซเวรูปนี้ได้มาครองเมืองปุ๊บเนี่ย ไอ้พวกฝรั่งสเปนต่างๆที่เขาเคยกอบโกยผลประโยชน์อยู่ตรงโซนนี้เนี่ยเขาก็แบบเริ่มจะทำอะไรได้ยากขึ้นแล้วคือพอจะโกงอะไรทีใช่ไหมมันก็มีพระรูปนี้มาขัดผลประโยชน์ตลอดเลยดังนั้นเองเขาก็เลยใช้แผนที่จะใส่ร้ายพระรูปนี้ซะเลยครับคือทำให้พระเซเวเนี่ยกลายเป็นตัวร้ายคือเรียกได้ว่าร้ายแบบเป็นระดับฆาตกรเลยล่ะโดยการนำเอาเรื่องราวการตายแบบแปลกๆที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านตลอด10ปีนะครับมาโบ้ยัดใส่ความกันครับทั้งๆที่การตายทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็อาจจะเกิดจากการตายอย่างหลากหลายสาเหตุก็ได้เช่นอย่างที่บอกคนตายเข้าไปในป่าก็ไปโดนสัตว์ป่าอะไรกัดแบบนี้ใช่ไหมเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรที่มาบอกตรงๆเลยนะครับว่าพระเซเวริโนรูปนี้เนี่ยเป็นคนที่ได้ลงมือกระทำกับการฆาตกรรมทั้งหมดครับ นอกจากนั้นเองไอ้เรื่องของการที่มีพระผู้ช่วยนะครับเขาได้ไปเจอกับอุปกรณ์การเชือดเฉือนเนื้อของพระอยู่ในห้องลับใต้โบสถ์เนี่ย มันก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเรื่องแต่งขึ้นมาใส่ร้ายหรือเปล่านะครับคือนอกจากคำบอกเล่าที่มาจากพระผู้ช่วยรูปนั้นแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีประชาชนคนไหนได้เคยไปเห็นของเหล่านั้นที่ซ่อนในห้องลับใต้ดินของโบสถ์เลยนะครับคือเอาจริงๆห้องลับใต้ดินโบสถ์เนี่ยอาจจะไม่มีด้วยซ้ำฮะคือเหมือนกับว่าทางสเปนเนี่ยแกอาจจะฉกฉวยโอกาสตอนที่พระเซเวรูปนี้ท่านได้ป่วยนี่แหละเข้ามาจัดการเตะตัดขาท่านเลยนะครับที่เมื่อหลังจากการจับท่านไปได้แล้วเนี่ยก็แต่งเรื่องนานาว่าท่านต้องฆ่าคนเพื่อแบบบูชาซาตานสู้อะไรเนี่ยมันเป็นแบบของแนวฝรั่งมากนะครับผมแล้วก็บอกว่าพระรูปนี้เนี่ยเป็นโรคจิตอย่างทันควันทั้งที่สเปนในยุคนั้นนะครับเขาก็มีการตรวจสอบเรื่องราวโรคจิตอะไรกันแบบเยอะแยะแล้วคือเอาจริงๆสเปนเนี่ยเป็นประเทศแรกๆเลยนะครับที่เขาเป็นผู้นำการรักษาคนโดยมีโรงพยาบาลโรคจิตอะไรอยู่ในสเปนด้วยนะแต่ว่าพอเกิดเรื่องนี้ขึ้นมานะครับเขากลับไม่เอาพระเซเวเนี่ยไปตรวจสอบความผิดปกติทางจิตอะไรก่อนเลยกลับกันครับพอเขาจับท่านมาได้ปุ๊บเนี่ยก็หาไปเลยว่าเป็นคนโรคจิตแล้วก็เตะส่งลงซังเตให้ไปรอโทษในวันประหารกันเลยฮะและนอกจากนั้นมันยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรื่องนี้เนี่ยมันได้ดูตุตุขึ้นมาอีกนะครับนั่นก็คือในเวลาต่อมาน้องชายของพระเซเวเนี่ยแหละครับก็ได้โดนคนของพวกคณะสเปนนะครับจับไปประหารอีกแล้วด้วยข้อหาเดียวกันกับพระเซเวท่านเลยครับคือหาว่าน้องชายของพระท่านเนี่ยบ้าคิดว่าแม่ของท่านเนี่ยเป็นคนผีเข้าแล้วก็ไปฆ่าคนอื่นมาเพื่อมาบูชาซาตานอะไรแบบนี้คือแบบอ้าวทำไมเรื่องราวมันเป็นหนังม้วนเดียวกันแบบนี้ล่ะคือถ้าหากคิดจะใส่ร้ายอะไรน้องชายเขาเนี่ยก็น่าจะหาข้ออ้างอื่นที่มันดูเนียนๆมามากกว่านี้ไหมแต่ว่าความจริงของเรื่องนี้นะครับจะเป็นอย่างไรเนี่ยเราก็คงไม่รู้กันหรอกนะครับเพราะแม้กระทั่งไอ้คนฟิลิปปินส์เองเนี่ยในทุกๆวันนี้นะครับเขาก็ยังได้เล่าเรื่องราวของฆาตกรต่อเนื่องคนแรกของเขามาในลักษณะเรื่องที่แบบเป็นนิทานปรัมปราหาหลักฐานมายืนยันไม่ได้แบบ 100% นะครับผมซึ่งถ้าหากใครที่มี fan art เนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับแล้ววันนี้แอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อ บ๊ายบาย